สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเภสัชนุ้ยเล่าเรื่องทวารเทียมกันอีกครั้งนะคะ เรื่องในวันนี้นะคะเป็นเรื่องที่ทุกคนจะต้องเจอกันแน่ๆค่ะ ก็คนไข้ที่เพิ่งมีทวารเทียมใหม่ๆ ยังไงก็ต้องเจอเรื่องรั่วซึมอยู่แล้วค่ะ ในหัวข้อนี้นะคะเป็นเรื่องที่ลูกเพจพี่พัฒนะคะได้มาเล่าให้นุ้ยฟังว่าเออคนที่เพิ่งผ่าทวารเทียมใหม่ๆค่ะ ยังไงก็รั่ว บอกเลยนะคะว่าชาว ostomate เนี่ยต้องเจอเรื่องนี้แน่นอน ใครไม่เจอเนี่ยไม่รู้หรอกค่ะว่ามันเซ็งมันเครียดแล้วแบบโอ้โหแถมบ้านเรามันร้อนด้วยเนาะพาหงุดหงิดกันไป เพราะฉะนั้นออพอเจอเรื่องแบบนี้นะคะ อารมณ์เนี่ยจะต้องควบคุมกันอย่าง ให้ดีเลยค่ะ คือชาว ostomate ส่วนใหญ่นะคะที่ยกลำไส้ไว้ที่พุงอะค่ะจะมีแนวผ่าตรงกลางตัวเห็นไหมคะตามลูกศรเนี่ยค่ะ ในช่วงที่แผลยังไม่ติดสนิทดีค่ะ ยังไงอะค่ะก็มีการรั่วซึมแน่นอนค่ะ ทีนี้ก็มาคิดต่อว่าเอาแล้วอย่างนี้เราจะทำยังไงที่จะไม่ให้มันเลอะเทอะ ซึ่งอุปกรณ์ที่ช่วยประทังกลุ่มนี้ก็คือตัวอุปกรณ์เสริมจำพวกแป้งกาวสเปรย์เคลือบสื่อสเปรย์ลอกเอ่อคราบกาวเหล่านี้เป็นต้น แต่ถึงยังไงนะคะ มีไว้ใช้ก็ยังเลอะเทอะค่ะ แต่ถ้าไม่มีเลยเนี่ยงานจะเข้าเพราะว่ามันจะเลอะเทอะมาก แล้วทีเนี้ยคิดต่อไปอะค่ะว่าอ้าวแล้วอย่างนี้ชีวิตเราจะเลอะเทอะไปอย่างนี้ตลอดเลยเหรอ ตอบว่าไม่ค่ะ จนกว่าแผลที่กลางพุงของเราจะติดสนิทกันดี ซึ่งอาการรั่วเหล่านี้ก็จะค่อยๆน้อยลงไปนะคะ แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับสภาพหน้าพุงของแต่ละท่านด้วยนะคะ ว่ามีลักษณะพุงยุบหรือว่าผิวเสมอเรียบกันไหม ทรงลำไส้เป็นอย่างไรนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะแต่ละคนก็จะมี ลักษณะที่ไม่เหมือนกัน ดังนั้นนะคะในคลิปนี้พี่พัดลูกเพจของเราก็มาเล่าว่าผ่าทวารเทียมใหม่ๆยังไงก็รั่วนะคะ ส่วนอุปกรณ์เสริมที่ควรจะมีก็ต้องศึกษาหาข้อมูลให้เหมาะสมกับเรามากที่สุดนะคะ ขอขอบคุณเรื่องเล่าของพี่พัฒนะคะ ที่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆ มาเล่าให้พวกเราได้ฟังนะคะ สามารถติดตามสาระดีๆ และทริคสุขภาพกับเภสัชนุ้ยได้ในตอนต่อๆไป วันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ